ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบูธ Toyota นะครับซึ่งปีนี้บูธ Toyota นำรถหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถเพื่อการพาณิชย์นะครับหรือว่า Passenger Car รวมถึงรถ Luxury แล้วก็ตัวแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในบูธ Toyota จะมีอะไรกันมากันบ้างครับมาเริ่มกันที่ Hilux Champ กันเลยนะครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเป็นตัวรถเปล่าๆนะครับห้าเก้าเจ็ดนะครับก็อุปกรณ์มีให้ครบครันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์หรืออะไรประมาณนี้ครบครันครับแต่ว่านี่เป็นชุดแต่งเพื่อนะครับเป็น guideline นะครับนำไปแต่งต่อเพิ่มเติมสไตล์อันนี้ใช้ของค่าย ที เจ เอ็ม นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มากับตัวรถทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเต็นท์ตัวแม็กตัวยางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตัว rack roof มีม่านตะข่ายมีอะไรให้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวตกแต่งเป็น guideline สำหรับอย่างที่บอกครับอยากใครตกแต่งสไตล์นี้นะครับก็จะมีส่วนของตัวรถบ้านนะครับนี่ เป็นไง เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ารุ่นตัว Hilux Champ นะครับจะเป็นเหมือนตัวเลโก้ครับนำไปสามารถตกแต่งเพิ่มเติมตามสไตล์ที่แต่ละคนอยากจะได้อยากจะชื่นชอบตกแต่งในสไตล์ของตัวเองนะครับเป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ Long Wheelbase นะครับตอนนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับนี่ตกแต่งเป็นมอเตอร์โฮมอย่างนี้เลย นะครับสวยงาม นะครับด้านหลังก็จะมีนี่เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมีที่ชาร์จมีตัวให้ครบนะครับ แบบนี้ส่วนหนึ่งรุ่นอันนี้ร่วมกับทาง Major Cineplex นะครับ ตัวรถเปล่าๆก็ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้ตกแต่งเป็นสไตล์แนวป๊อปคอร์นนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับอย่างที่บอกไปนี่ เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นในส่วนของตัวที่ เขาเรียกว่างานตกแต่งของเขานะครับอาชีวะท้าแต่ง Z ปีสองนะครับแล้วอันนี้คือรถที่ได้แชมป์นะครับเขาใช้งบประมาณในการตกแต่งทั้งสิ้นครับ ห้าหมื่น บาทแต่ว่ายังไม่รวมอุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ตัวรถเปล่าๆแปดหกสองนะครับ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้เป็น guideline แบบนี้นะครับ มีหลายอย่างรวมถึงตัว P-Runner Superflex Suspension นะครับอันนี้ช่วงล่างจะนุ่มนวลหน่อยนะครับก็เน้นใช้งานในเมืองนะครับเดินทางไกลๆได้แต่ว่า อาจจะไม่เหมาะกับบรรทุกหนักมากนะครับคันนี้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็เป็นตัว Z Edition อันนี้ตกแต่งพิเศษนะครับ รวมคนก็เรียกหลากหลายอย่างนะครับอันนี้ก็ปกติแต่ว่าตัว Z Runner นะครับเริ่มเป็น Z Edition นะนี่ตัว Z Runner อีกหนึ่งตัวนี่ครับตัว Z Runner แบบนี้ อันนี้ก็จะตกแต่งสไตล์เหมือนตัว Street Use มากกว่านะครับอันนี้ จะเป็นเป็นแบบนี้เลยนี่ตัว Z ครับตัวทั้งหมดจะมีตัดดำเทาตัดดำนะครับ มาในส่วนของตัวใครอยากได้ Fortuner ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเป็นตัว Fortuner Leader นะครับ จะเป็นประมาณนี้นี่ แต่ว่าถ้าอยากได้เท่ๆ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ Legender อันนี้ตัวตกแต่งพิเศษครับ ตกแต่งเป็น guideline ใช้แม็ก ของตัวเลนโซ่ให้นะครับนี่ เป็นแบบนี้เลย สวยงามสวยงามครับหนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันบาทนะครับ ก็ดูดูดูคุ้มราคานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ Hilux REVO จี อาร์ Sport ที่ตกแต่งใหม่นะครับ แม็กยางด้านข้างโอ้โหอันนี้ จี อาร์ เต็มลำ นะครับ rack หลังคาข้างบนอีก นี่ sport bar ข้างหลังนี่เต็มเต็มเต็มที่ครับ ตัวท่อ ปลายคาร์บอนครับ ทุกอย่างเป็น จี อาร์ หมดเลย ไฮไลท์สุดๆนะครับ นอกจากตัวที่ตกแต่งเป็นแบบนี้แล้วครับ ก็จะมีตัว Fortuner จี อาร์ นะครับล้านเก้าหกเก้านะครับหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท อืมจะเป็นแบบนี้ ผมว่าน่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับ แล้วรวมถึงตัว นี่ตกแต่งมาเลยตัว Sigma โฟร์ นะครับ เป็นกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตกแต่ง สไตล์แบบเท่ๆ เป็นไง เท่นะ ให้ดูคร่าวๆกันอยากเห็นตัวเป็นๆครับ มาดูในงานได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวส่วนของตัว Yaris ATIV นะครับ ที่เป็นตัว Modellista นะครับ อันนี้จะสไตล์พรีเมียมหน่อยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน แม็กยางครับ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน นะครับ นี่หรือว่าอยากเป็นแบบว่าทึมๆหน่อยครับ สีนี้เลยครับ สีเทา นี่หกเก้าเก้า เช่นเดียวกันครับ นี้เป็นตัว Yaris ATIV Nightshade ครับ ซึ่งเอาตัว Lusso นะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติม นี่เป็นแบบนี้นะครับ สีสันสดใสนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งรุ่นที่ ว่าใครเห็นก็น่าจะต้องชอบ นั่นก็คือตัว Corolla Altis จี อาร์ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมสวยงาม นะครับ ประหยัดแล้วก็สวยด้วยนะครับ ด้านในจะเป็นเป็น belt แดงนะครับ ทุกอย่างจะเป็นเหมือน จี อาร์ นะ จะเป็นแบบ belt แดงอยู่ด้านในนะครับ รวมถึงตัวพวงมาลัยและมีโลโก้ จี อาร์ นะครับ สวยงามให้ดูข้างในคร่าวๆนี่ ประมาณนี้เลย สวย เบาะ Alcantara ตรงกลางนะครับ สวยงามมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นตัว Corolla Cross นะครับ สวยแล้วก็ตัว Yaris Cross นะครับ โอ้โหคนให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงตัว Camry นะครับ Camry ก็มีให้ครบทุกรุ่นนะครับนำมาโชว์กันหมดเลยนะครับตัว Camry รวมถึงตัว Innova Zenix นะครับ เป็น เอ็ม พี วี Big เอ็ม พี วี ดีกว่านะครับ ที่แบบว่าครอบครัวนี้น่าจะชื่นชอบคันนี้นะครับ ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับดูภายในนี่สวยงาม แล้วเคยมารีวิวแล้วนะลองไปกลับไปดูที่รีวิวได้นะครับ มันขับดีด้วยแหละประหยัดด้วยนะครับแต่ไฮไลท์อ่ะโอ้โหไฮไลท์ที่แบบว่าไม่อยากให้พลาดเลยนะครับถ้ามาที่บูธ Toyota นะครับนั่นก็คือคันนั้นเลยครับ เห็นไหมครับตัว Corolla จี อาร์ โอ้โหนี่ตัวเป็นๆแล้วก็ราคาเปิดขายแล้วด้วยครับ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นไง สวยงามจริงๆนะครับก็ ประมาณนี้นะครับทั้งหมดก็ จะเป็นของบูธ Toyota นะครับที่นำมาให้ดูกัน ในงาน Motor Expo นะครับมาก็ได้ครับรถแรกแจกแถมกระหน่ำ Summer Sale สวยงามจริงๆครับกับบูธ Toyota ครับ
บูธ Toyota นะครับปีนี้จัดทำภายใต้แกนคอนเซปต์ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคนครับเรานำเสนอวิสัยทัศน์ของบริษัทเราซึ่งอยู่เคียงข้างคนไทยแล้วก็สนับสนุนทุกการใช้ชีวิตของคนไทยครับทุกช่วงทุกวัยทุกอาชีพครับ จริงๆปีนี้เรานำรถเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกนะทุกช่วงชีวิตของของของลูกค้าชาวไทยนะครับเรามีรถยนต์ทั้งหมดสิบสองรุ่นยี่สิบห้าคันมาจัดแสดงในบูธวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาพร้อมกับแพ็กเกจสินเชื่อการเงินดอกเบี้ยพิเศษนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็บริการหลากหลายครบวงจรตั้งแต่ Used Car T-Connect เอ่อ ที ซี เอฟ อาร์ Plus Toyota Sure Auction Express เรียกได้ว่า Value Chain ของเราทั้งหมดยกขบวนมาที่นี่ทั้งหมดเลยครับก็จริงๆต้องเรียนว่าผมว่าเอาที่รถก่อนแล้วกันนะครับคือวันนี้ถ้ามาเนี่ยท่านจะเจอทัพรถยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งจะมี Camry ใหม่ นะครับแล้วก็ Altis ใหม่นะครับก็เรียนว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับหรือก็ทำให้ท่านสามารถที่ผ่อนเริ่มต้นได้เพียงประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปีนะและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นโซนรถกระบะนะครับเราก็จะมี Hilux Series เรียกว่ามาครบมีทั้งวันนี้มีรถป๊อปคอร์นมาโชว์ด้วย Hilux Champ นะครับแล้วก็มีรถที่เป็น work from anywhere work from นะครับเป็นรถดัดแปลงจาก Hilux Champ แล้วก็ตัว Fortuner น้องใหม่ล่าสุด Fortuner Leader นะครับตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถ พี พี วี ในราคาที่จับต้องได้นะครับแล้วก็ ตัวพระเอกของเรานี่ที่เห็นบนเวทีนะครับก็ตัวแรงของเรานะครับ Toyota เอ่อ จี อาร์ Corolla แล้วก็ เอ่อ จี อาร์ Yaris นะครับตัวนี้ Limited นะครับในโลกมีไม่กี่คันก็เมืองไทยได้มานิดหน่อยนะครับถ้าจะจองต้องรีบจองนะครับไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็รีบเข้าไปจองนะครับมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ยังเหลืออะไรเหลือ ATIV นะครับ ATIV Nightshade ก็จะเป็นตัว Decorate Design ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ ลองเรียนเชิญแล้วก็ลองมาดูได้ครับ แล้วก็บูธของเราในปีนี้เนี่ย มันจะนอกจากรถยนต์แล้วยังมีเรื่องของการแชร์ประสบการณ์จากนักแข่งนะครับ นักขับโดย Toyota Gazoo Racing Team Thailand นะครับ แล้วก็ Star Team ก็จะมานะครับปายปายโอริโอ น้องมีย่าพิชาทองเจือนะครับ ปังปอนอัครวุฒิก็อยากเจอน้องๆพวกนี้ก็มาได้นะครับ ก็มีด้วยครับเป็นจากโครงการอาชีวะท้าแต่งแซดนะครับ ก็จะมีรถที่น้องๆอาชีวะเนี่ย ประกวดชนะนะครับ เราก็เอามาโชว์ด้วยเผื่อจะได้ได้เป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นไอเดียในการแต่งรถของพวกเราครับ ก็แน่นอนฮะปีนี้แคมเปญต้องเรียกว่าพิเศษสุดน่าจะเคยได้ยินแคมเปญ Carnival นะครับ ว้าวสองต่อนะครับ ก็มูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ว้าวแรกนี้ก็คือมาถึงมาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เนี่ย ลุ้นนะฮะรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถเสร็จมาลุ้นต่อว่าอาจจะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone สิบหก หรือว่า Central Shopping Voucher นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลนะครับ เรียกว่าดีล ทุกอย่างโปรโมชั่น แคมเปญแล้วก็ Lucky Draw มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่งานนะครับ โอกาสสุดท้ายก่อนจะปิด ที่ท้ายปีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่นะครับ เมืองทองธานี Impact Challenger Hall นะครับ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือ ไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราก็ได้ครับ